สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำลำโพงเสียงกลาง มีขนาด 3 นิ้ว แล้วก็ตัวใหญ่นี้เป็น 4 นิ้วนะครับ อันนี้เป็น LG นะครับ อันนี้เป็น Big Audio นะครับ ตัวนี้ 30 วัตต์นะครับ ตัวนี้ 15 วัตต์นะครับ เป็นของ LG นะครับ อันนี้เป็นของ Platinum หมวก Kevlar นะครับ อันนี้ก็ 30 วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นขนาด 4 นิ้วนะครับ 2 ตัวนี้เป็น 3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียงมันจะออกเป็นแนวไหนนะครับ ผมจะเริ่มจาก LG ก่อนนะครับ
ไม่ได้คิดจะมาลวงมาหลอกใคร ดูหน้าดูตาไม่น่าไว้ใจแต่ความเป็นจริงแล้วตัวเธอน่าจะปลอดภัยผมไม่มีเงินผมไม่มีทองไม่มีมันนี่จะวัดกันที่หน้าตาผมคง
แล้วก็ของ Big Audio นะครับ
ของดวงใจให้ตะวันดีก็รักเธอคนเดียวไม่มีเลี้ยวล้อจะโกหกก็คอยตายคอยไฟช็อตเอาใครมายืนแก้ภาพ
ก็ Platinum นะครับ
ที่พูดไปจากความในใจบอกก็หน้าดำช้ำตัวเหมือนกับโจรป่าแต่ไฟสู้คนสวยหล่นจากหน้าผิวพรรณรูปลักษณ์เหมือนกับอยากซา
จะลอง LG
ไม่ปองมองดอกฟ้าก็ผิวก็ดำก็ตาไม่คมแล้วผมย้อยก็ดูไม่ดี ว่าผมร้อยสดชอบองเอวหน้าตาแบบผมพบจะได้น้อยหากคิดจะรัก
Platinum นะครับ
หน่อย
ผมว่าถ้าเรื่องเสียงนะครับ ผมว่าตัวนี้จะใส ใสกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้จะออกเป็นแนว mid bass นะครับ อันนี้ก็จะออกใสนะครับ แต่ไม่สู้ตัวนี้นะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลาง2ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของแพลทินัมนะครับ น่าจะเป็นที่กำลังวัตต์ก็มีส่วนนะครับ แล้วก็ หน้าลำโพงก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่เสียงนี่คนละแนวนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับว่าเพื่อนๆจะชอบเสียงประมาณไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ